บ้านนี้น้อง1 ขวบกินข้าวน้อยมากเลยค่ะ แต่น้องกินนมเยอะนี่ไงบ้านนี้สายนมผงค่ะ ตั้งแต่9 เดือนจนตอนนี้น้อง1 ขวบน้ำหนักน้องไม่ขึ้นเลยแม่โบมีวิธีแนะนำไหมอ่ะมีแน่นอนค่ะแต่1นะคะเนาะคุณแม่บอกว่าน้องกินนมเยอะ เด็กเนี่ยถ้าเขาอิ่มเขาจะไม่กิน อันนี้คือคีย์ ถ้าสมมุติว่าใน1 วัน กินแต่นม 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 มันจะได้ feel เหมือนคุณแม่ ไม่กินข้าวนะ แต่ฉันก็กินชาไข่มุกชาเขียวน้ำอัดลมนั่นนู่นนี่ คือฉันกินได้ทุกอย่าง แต่ฉันไม่กินข้าวนะ แต่กินอยู่นั่นแหละ กินอะไรก็ไม่รู้กินตลอด ถามว่าแม่จะมีท้องไปกินข้าวไหมคะ ไม่มี หรือคุณแม่ก็อาจจะกินข้าวลดน้อยลงได้ เพราะฉะนั้นคือ1เราก็ต้องยอมรับว่าถ้าการกินนมเยอะ มันจะทำให้พื้นที่ในการที่จะกินข้าวมันน้อยลง ดังนั้นเราก็ต้องมีการปรับนะคะเนาะวินัยกันใหม่ ว่าเด็ก1 ปี ข้าวคืออาหารหลัก นมคือสิ่งเสริม ดังนั้นเมื่อนมคือสิ่งเสริม เราก็ต้องปรับรูปแบบกันใหม่เลยว่า ลูกจะได้กินนมก็ต่อเมื่อกินข้าวเสร็จผ่านไปแล้ว2 ชั่วโมงเท่านั้น และเวลาที่เราค่ะปรับไม่ใช่เราปรับคนเดียว เราต้องคุยกับทุกคนในบ้าน ไม่ใช่ว่าเราทำปู่ย่าตายายพ่อไม่เห็นด้วยเลย แล้วลูกร้องไห้กระจองงองแงลูกเดินไปปุ๊บพ่อก็แบบยื่นนมให้ย่ายายยื่นนมให้จบ ไม่สามารถที่จะปรับพฤติกรรมเขาได้ เพราะเขาก็จะไปเดินหาแต่คนที่พอไปเกาะไปกระจองงองแง ยื่นนมให้เขาเขาก็จะมีความรู้สึกว่ายิ้มแบบเยาะเย้ยแม่ <laughs> นะคะ แล้วแต่เธอเนาะ ย่าเอาใจฉันค่ะอะไรประมาณนี้นะคะเนาะน้องพูดในใจคือเขาไม่ได้ออกแสดงสีหน้าให้เธอเห็นขนาดนั้นนะคะเนาะ ดังนั้นคือเราก็จะต้องมาปูพื้นกันใหม่ ปูพื้นกันใหม่ก็คือว่าหนึ่งนะ ไม่มีการกินนมตอนกลางคืน ต้องเลิกมื้อดึกเขานอนปุ๊บนะคะเนาะ 2-3 ทุ่มนอนหลับยาวเลย ตื่นเช้าขึ้นมาอรุณสวัสดิ์ตื่นเช้าจ้านะคะเนาะตื่นเช้าปุ๊บก็พากันไปแปรงฟัน อาจจะพาเดินเล่นรับแสงแดดในตอนเช้า การเดินเล่นรับแสงแดดในตอนเช้าหรืออะไรพวกนี้ค่ะ เป็นเหมือน feel การออกกำลังกายไกลๆ หรือว่าถ้าลูกเดินได้ก็พาลูกแบบเตาะแตะเตาะแตะเดินอะไรพวกนี้ได้เลย จะทำให้น้องค่ะ เหมือนได้ออกกำลังกาย อุ้ยใครหย่อนดาวมา ใครหย่อนดาวมา อุ้ยขอบคุณค่ะ เดี๋ยวแม่โบตอบคำถามให้ เดี๋ยวแม่โบตอบมานะคะ จะต้องแบบพาน้องค่ะ ไปเดินออกกำลังกายตอนกลางคืนไม่กินนมตอนกลางคืนนะคะเนาะ และทีนี้เวลากินข้าวนะคะ เราอ่ะจะต้องเปิดโอกาสเด็ก1 ปีและเด็ก1 ปีสามารถที่จะเลียนแบบนะคะเนาะ การกินข้าวหรือว่าการเลียนแบบการจัดโต๊ะอาหารนะคะได้แล้ว เราค่ะลองเปิดโอกาสนะคะ ให้เขาค่ะได้มีส่วนร่วมในการทำกับข้าว เพราะเด็กวัยนี้ค่ะ ขี้เหลิงแล้วก็ชอบเลียนแบบ แล้วก็ชอบแบบอยากทำนั่นนู่นนี่ยิ่งแม่อวยนะอยากทำมากแล้วจะมีความภาคภูมิใจในตัวเองถ้าฉันทำสิ่งนั้นได้ ยกตัวอย่างเช่น ตอกไข่แล้วคุณแม่ก็เอาส้อมให้แล้วคุณแม่ก็บอกตีตีนะมันเป็นเหมือนการเล่นเด็กก็จะตีตึ้ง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 หรืออะเด็ดเด็ดรูดผักหรือบางทีค่ะโต๊ะใช่ไหมเราจะกินข้าวเราก็แบบเช็ดโต๊ะคุณแม่ก็แบบทำอย่างนี้ทำอย่างนี้นะคะลูกก็จะเลียนแบบแล้วก็ทำตามได้ อันนี้คือเป็นพัฒนาการตามวัยที่เขาจะสามารถทำได้นะคะเนาะหรือเรานะคะเนาะให้เขาใช้ช้อน ที่เป็นของเขาเอง อันนี้ช้อนหนูนะ อันนี้ช้อนหนูนะ เพื่อให้เขาค่ะ ได้มีความที่แบบได้ช่วยเหลือตัวเองนะคะ อันนี้เป็นการที่เหมือนฝึกนะคะ ในเรื่องของพัฒนาการแล้วก็การช่วยเหลือตัวเองแบบไกลๆ แต่จะทำให้เขาค่ะกินข้าวได้ดีกินข้าวได้เก่งได้ เพราะเขามีความแบบภาคภูมิใจในตัวเองนะคะเนาะ ทีนี้เวลาที่แบบทำกับข้าวเด็กในวัยนี้ค่ะ จะขี้เบื่อ เมนูเนี่ยจะต้องสลับสับเปลี่ยนกันไป ไม่ใช่ว่าฉันก็โจ๊ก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 เบื่อค่ะ เด็กจะต้องโจ๊กนะข้าวต้มนะก๋วยเตี๋ยวนะมักกะโรนีนะ เอาไข่ตุ๋นนะเอาหมูนะคะ เอาไปทอดนิดนึง อาจจะเป็นแบบมันบดใส่เอาแครอทอะไรก็ว่ากันไปคือแล้วแต่เธอ up to you ทำอะไรก็ได้แต่ไม่ปรุงเด็กในวัย1 ปีคือทำเมนูอะไรเหมือนผู้ใหญ่เราแค่ไม่ต้องปรุงเครื่องปรุงนะคะไม่ต้องใส่ไม่ต้องคิดอะไรใดๆมากมายและเด็กในวัยนี้ค่ะชอบสีสันที่สดใสดึงดูดน่าสนใจนะคะยกตัวอย่างเช่นบรอกโคลีหั่นยาวสีเขียวนะคะเนาะแครอทนะคะหั่นยาวสีส้มอุ้ยดึงดูดแล้วว่าอยากกินแล้วว่าแบบนี้เป็นต้นหรืออาจจะแบบเอาไข่นะคะมาตุ๋นแล้วก็ใส่ผักโรยข้างหน้านิดนึงแบบนี้เป็นต้นหรือทำเป็นข้าวผัดนะคะแล้วก็แบบมีลูกตานะคะที่เป็นแบบว่าแครอทมีหูนั่นนู่นนี่อะไรก็ว่ากันไปมันจะทำให้เด็กมีความรู้สึกว้าวน่าสนุกจังเลยเข้าใจไหมว้าวน่าสนุกจังเลยนะคะเนาะอันนี้คือคีย์อันที่สองก็คือว่าบรรยากาศเด็กเนี่ยชอบกินข้าวพร้อมหน้าพร้อมตากับคนในครอบครัวเพราะมันจะมีความรู้สึกว่าสนุกจังเลยพ่อก็กินแม่ก็กินคนนั้นก็กินคนนี้ก็หยิบนั่นคนนั้นก็หยิบนี่น้ำลายไหลค่ะเพราะมันมีความรู้สึกว่าเฮ้ยเพื่อนกินน่ะพ่อแม่กินน่ะอยากจะกินจังเลยน้ำลายมันจะไหลนะคะเนาะเขาก็จะแบบเริ่มที่อยากจะกินเริ่มที่อยากจะละเลงแล้วเราก็เปิดโอกาสนะให้น้องค่ะใช้ช้อนหรือให้เขาหยิบเขาจับอะไรเงี้ยแล้วแต่เขาได้เลยและในขณะเดียวกันถ้าเรากลัวว่าเราน้องอาจจะได้กินอาหารไม่เพียงพอแล้วก็มีช้อนของเราประจำตัวของเราแล้วก็อ้ามลูกอ้ามลูกนะคะแล้วก็เวลาที่แบบกินข้าวไม่มีจอไม่มีการ์ตูนไม่มีอะไรที่ดึงดูดความสนใจไปเลยมีแต่ตัวของคุณแม่ที่บอกว่าอ้ามลูกอ้ามลูกเป็นไงบ้างเก่งมากเลยหนูกินข้าวแม่จุ๊บแม่กอดเงี้ยค่ะมันเป็นเหมือนกันที่เป็นแรงเสริมเชิงบวกหนูทำได้รางวัลที่ได้คือเป็นที่รักนะได้รับการกอดนะได้รับการหอมแก้มเป็นยังไงคะโอ้ยอยากทำอีกโอ้ยอยากเป็นที่รักของแม่เป็นไงคะแบบอันนี้ก็คือเอาไปปรับใช้ได้นะคะเนาะเพราะฉะนั้นคือบรรยากาศที่ดีนั่งกินข้าวพร้อมหน้าพร้อมตากับคนในครอบครัวและเป็นต้นแบบที่ดีให้ลูกถ้าเรานะคะกินจุบจิบกินจุบจิบจืบจืบจึบนะคะเนาะลูกก็จะแบบจุบจิบตามละกันเนาะเพราะว่าแม่ทำให้เห็นเอากินนมจุบจิบตามละกันนะคะเนาะแต่ถ้าเมื่อไหร่ที่เราทำให้ลูกเห็นว่ามื้อเช้านั่งกินข้าวมื้อเที่ยงนั่งกินข้าวมื้อเย็นนั่งกินข้าวก็ต้นแบบมาแบบนี้ฉันก็ต้องทำแบบนี้แบบนี้เป็นต้นนึกออกไหมคะเนาะอันนี้คือในเรื่องของแบบบรรยากาศแล้วก็น้องอาจจะสังเกตเด็กในวัยนี้ชอบเลียนแบบเราทำอะไรเขาจะมองเราตลอดเลยแล้วเราจะเป็นกระจกนะคะสะท้อนลูกโดยเราไม่ต้องพูดอะไรมากมายเลยเราแค่ทำให้ดูเด็กในวัยนี้ก็จะรู้สึกว่าฉันต้องทำแบบนี้เฮ้ยแม่หยิบแบบนี้แม่กินแบบนี้แม่เคี้ยวแบบนี้เฮ้ยเดี๋ยวจะกินตามแบบนี้เป็นต้นนะคะอันนี้ก็เอาไปปรับใช้ในเรื่องของการเป็นทริคนะคะและอันสุดท้ายคือ วินัยในการกินข้าวสำคัญที่สุด ทีนี้สำคัญ วินัยในการกินข้าวสำคัญที่สุดคือกินเวลา กินข้าวเป็นเวลาของบ้าน 8 โมงตอนเที่ยง 4 โมง 5 โมงเย็น และมีเวลากินข้าวเพียง 30 นาทีเท่านั้น เพราะถ้าเมื่อไหร่ที่เกินกว่านี้นะคะเนาะจะเป็นการเล่นฉันจะไม่ยอมกิน ดังนั้นก็ฟิกเลยวางจานข้าว นั่งกินข้าว 30 นาที ทุกคนกินทุกคนกินทุกคนกินนะ แต่เธอไม่กิน เธออม เธอคาย โอเค เธอก็จะต้องเรียนรู้เรื่องของการที่จะต้องรับผลกับสิ่งที่เธอได้ทำลงไปเช่นเดียวกัน ถูกต้องไหมคะ เราเลี้ยงลูกวันหนึ่งลูกต้องไปใช้ชีวิตอยู่กับคนอื่น ดังนั้นอันนี้เป็นวินัยพื้นฐานนะคะเนาะที่น้องจะต้องเรียนรู้นะคะว่าถ้าฉันทำฉันเป็นที่รักแม่ชมเชยแม่กอดแม่หอม ฉันไม่ทำฉันไม่ได้รับรางวัลฉันไม่ได้สติกเกอร์นะคะเนาะและที่สำคัญคือแม่ก็เอาจริงพอครบ30นาทีแม่ก็ทำการหยิบอาหารลอยไปจากหน้าฉันเลย หยิบอาหารไปแล้วนะ30นาทีแล้วแต่นะหนูไม่กินไม่ให้เวลาแล้วแต่เธอจะไม่ใช่มาแสดงสีหน้าเยาะเย้ยเก็บแล้วนะคะฉันเก็บข้าวเธอแล้วนะคะลูกอย่างเงี้ยเธอไม่ใช่แล้วเธอก็ไม่ใช่มาแบบมากอดว่าลูกไม่กินโน่นนี่นั่นแต่เธอแค่บอกว่ามันมีกฎกติกาทุกอย่างมีกฎกติกาครบเวลาก็ต้องเก็บเหมือนเล่นเกมเรายังต้องหยุดเล่นเกมเลยถูกต้องไหมคะเราเก็บทีนี้พอเก็บปุ๊บเด็กไม่ได้กินข้าวถ้าในมื้อนั้น30นาทีเปิดโอกาสให้กินไม่กินเป็นไงคะหิวเริ่มอยู่ไม่ได้ละกระจองงองแงกระจองงองแงมัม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 แล้วก็บอกว่าอดทน อดทนมื้อเช้าไม่กิน ยังไม่ถึงมื้อข้าวค่ะจะได้กินข้าวนู่นตอนเที่ยงดูนาฬิกาเที่ยงนะเที่ยงอดทนบอกลูกว่าอดทนนมก็ยังกินไม่ได้เพราะนมจะได้กินก็ต่อเมื่อกินข้าวผ่านไปแล้ว2ชั่วโมงอดทนเพื่อให้ลูกหาได้เรียนรู้ว่ามีเวลากินฉันไม่กินฉันต้องได้รับผลแบบนี้ ดังนั้นเด็กเมื่อเขาหิวและไปกระจองงองแงทุกคนก็พูดแนวทางเดียวกันเด็กจะเริ่มเรียนรู้ว่าเมื่อถึงเวลากินก็ต้องกินถ้าไม่กินต้องอดเพราะแม่เอาจริงแล้ววินัยมันก็จะเกิดขึ้นนะคะเนาะแต่เหนือสิ่งอื่นใดทุกคนต้องร่วมมือกันวีดบูมวีดบูมและไม่ใช่ว่าทำวันเดียว การที่เราจะฝึกวินัยทุกสิ่งทุกอย่างขนาดลดน้ำหนักเราลดทั้งปีทั้งชาติยังไม่ลดเลยนะคะเนาะเด็กก็เช่นเดียวกันต้องใช้อาศัยพูดเดิมๆซ้ำๆและทำอย่างน้อย 7-14 วันนะคะเนาะแต่ถ้าสมมุติว่าน้องค่ะมีโรคประจำตัวหรือว่าน้องเจ็บป่วยบ่อยหรืออะไรที่น่ากังวลและน้องตัวเล็กน้ำหนักตัวน้อยอันนี้ต้องไปคุยกับหมอว่าเอ้ยเราจะดูแลเด็กคนนี้อย่างไรวางแผนการรักษาร่วมกันกับคุณหมอนะคะเนาะแต่ถ้าสมมุติว่าเราค่ะอยากจะเสริมวิตามินถามว่าเสริมได้ไหมในกรณีที่แบบพยายามทำทุกทางแล้วก็กำลังแบบกระตุ้นลูกอยู่นะคะแล้วแบบลูกดูกินข้าวน้อยจังเลยไม่ยอมกินข้าวแล้วกลัวว่าจะขาดอาหารจังเลยอย่างเงี้ยค่ะสามารถหานะคะตัวผลิตภัณฑ์นะคะที่มีส่วนช่วยส่งเสริมในเรื่องของการเจริญอาหารได้ยกตัวอย่างเช่นส่วนประกอบที่มีไลซีนนะคะเนาะยกตัวอย่างเช่นพีไลซีนของ Master Rabbit เงี้ยค่ะเขาจะมีไลซีนมีวิตามินรวมนะคะเนาะแล้วก็มีพรีไบโอติกนะคะเนาะก็คือจะช่วยกระตุ้นความอยากอาหารได้นะคะดังนั้นเราอาจจะเอามาลองนะคะให้ลูกเราทาน ติดต่อกันอย่างน้อยนะคะประมาณ 7-14 วันลองดูซิว่าผลลัพธ์เป็นอย่างไร ถ้าสมมติว่าอ่ะโอเค ผลลัพธ์ดีควบคู่กับการที่เราทำแบบนี้ผลลัพธ์มันดีขึ้นก็แสดงว่าเรามาถูกทางแล้วแหละแบบนี้เป็นต้นส่งพลังกำลังใจให้